โยมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena UNDAWN นะครับผมหรือว่าเกม UNDAWN นะครับเป็นเกมเปิดใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย Garena ก็เป็นเกมแบบแนว มันทำได้หลายอย่างมากเลยทั้งเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมโอ้โหแต่ว่าเสียงดังนิดนึง โอเค ทั้งเล่นเนื้อเรื่องครับผมทั้งฟาร์มสร้างบ้าน ลงดันครับผม PVP PVE หรือว่าอะไรต่างๆนานามันทำได้เยอะ นะครับผมโอเคมันมีให้ login หลายหลายอย่างด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นแนวเนื้อเรื่องละกันผมอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนครับผมมันเป็นเกมแนวแบบซอมบี้อะนะผมอยากเล่นเนื้อเรื่องแบบเกมซอมบี้มานานแล้วและเกมนี้ดีที่สุดก็คือดีอย่างหนึ่ง คือเนื้อเรื่องมันนะครับมีซับภาษาไทยด้วยโอ้โหโคตรมัน โคตรดีเลยผมยังไม่เคยเล่นนะบอกก่อนเดี๋ยวมาเล่นดูครับผม นี่นะครับ login ด้วยอะไรก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอ login ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องกันเลยว่าจะเป็นไงครับผมเดี๋ยวผมจะจัดเนื้อเรื่องให้ครบเลยแล้วกันจัดไป โอเคมานี่นะครับก็ตามนี้เลย login เรียบร้อยแล้วโอเคมันมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้มี7เซิร์ฟเวอร์เมื่อวานผมเข้ามาลองนิดนึงแล้วมันมีแค่5เซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้ก็7เซิร์ฟเวอร์แล้วโอเคเดี๋ยวผมเอานี้ละกันเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับผมเซิร์ฟเวอร์ที่6แต่ว่าเสียงค่อนข้างดังเดี๋ยวไปปรับเสียงแล้วกัน โอเคเข้าไปก่อนแล้วกันครับผมจัดไป มาเล่นเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับผมอยากเล่นเกมเนื้อเรื่องมานานละ มานี่ครับผมโอ้โหภาพโคตรสวยผมบอกตรง เนี่ยครับผมเดี๋ยวมีการปรับตัวละครนิดนึงเดี๋ยวผมขอแต่งตัวละครก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะนาน เนี่ยครับผมมันมีให้เลือกแบบปรับหลายขั้นหลายตอนมากครับผมคือ โอเคเอาตัวนี้แล้วกัน มันนานอะตรงนี้นะครับเห็นปะ เนี่ยมีแบบทุกอย่างอะปรับโอ้โห โอเคข้ามไปเลยตรงนี้ โอเคมาแล้วครับผมโอ้โห เนี่ยผมภาพอย่างสวยอะผมบอกตรงนะครับ เกมนี้คือมันเล่นได้ทั้งในมือถือและในคอมเลยนะครับผมก็คือเล่นแบบข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนะครับ เล่น iOS Android ในคอมนี้ได้หมดดูดิภาพสวยจัดอันนี้ผมปรับแบบภาพสูงสุดเลยนะครับผม คือสูงทุกอย่างเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่าว่าเป็นไงครับผม โอเคนี่ครับผม ขับรถอยู่ดีๆรถระเบิดโอเค นี่ครับผมอันนี้เป็นเมืองร้างนะครับ มา อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรมากมายผมก็เล่นประมาณ5นาทีเองอันนี้แต่วันนี้จะมาเล่นแบบเต็มๆเลย ไปเป็น EP โอเคตัวเราครับผมเดินออกมา โอเคโหมีโจรมาปล้น มีโจรมาปล้นครับผมโอ้โห ซอมบี้ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ โดนตีหน้าไปทีนึง นี่ครับผมอันนี้มันยังไม่มีบทพูดนะครับ โอเคแต่ว่ามันมีซับไตเติลเป็นภาษาไทยด้วย นี่ครับผม โจรจะมาปล้นโอ้โหซอมบี้มาละดูดิขึ้นมาเต็มไปหมด เพื่อนมันไปไล่สัตว์เพื่อนมันบอกกูไม่อยู่ละAK เราไอ้เหี้ยแม่งเอาไปด้วย โอเคดูกันไปตามนี้เลย เนี่ยผมเข้าไปในรถแปลอะไรแปลสร้อยอะไรสักอย่างครับผม โอเคเตะซอมบี้ไปทีนึง ขึ้นที่สูงก่อน ซอมบี้พวกนี้ครับผมมันปีนได้ด้วยนะ ปีนขึ้นที่สูงได้ครับผม ถ้าเท่าที่ผมเห็นจาก teaser นะ ดูดิภาพสวยจัดโอ้โห โอเค ผมไม่มีทางเลือกโดนลงน้ำ นี่ครับผมโอ้โห เกมภาพโคตรสวยโอเคมาครับผมเริ่มกันเลย อันนี้ก็ เป็นภารกิจครับผมอันนี้มันให้เราเล่นละ กระเป๋าบนชายหาด โอเคเก็บมาครับผม มาได้กระเป๋ามาหนึ่ง นี่ครับผมโอเค ออกจากชายหาดครับผมโอเคภารกิจครับผม อันนี้เป็นขั้นเริ่มต้นเลยวิ่งไปเลยครับผม โอเคอันนี้ผมก็รู้ปุ่ม อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
It's getting dark.
เริ่มมืดแล้วที่นี่จะมี
This place will be crawling with zombies any minute.
ซอมบี้ออกมาได้ทุกเมื่อเลยฉันรีบ ไปดีกว่า
I should go.
โอเคไปภารกิจไปที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมไป ปรับสุดไม่รู้มันจะกระตุกหรือเปล่านะครับคอมผม
I need weapons and meds.
โอเคมาถึงปั๊มน้ำมันครับ
Might be able to find something at a gas stop.
ฉันต้องการ อาวุธและยา น่าจะหา ของแบบนั้นในปั๊มได้ โอเคไปครับผมวิ่งไปต่อเรื่อยๆตามลูกศรหาอาวุธและยาครับผม เจอคนครับผมคนนอนตายอยู่
Is that a gas stop over there?
กดไป ตรงนั้นใช่ปั๊มน้ำมันหรือเปล่าโอเคเจอ มาเชเต้ครับผม
Hopefully it's safe in there.
หวังว่าในนั้น จะปลอดภัยนะ
Not in the mood to get hurt right now.
ฉันไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะบาดเจ็บได้ในตอนนี้มาเก็บ มีดมาก่อนครับผม
Those are zombies.
โอเคพวกนั้นมันซอมบี้นี่นะ
Gotta be careful.
กำจัดซอมบี้
It'll be a problem if I get injured here.
ต้องระวังตัวหน่อยแล้วกันถ้าฉันบาดเจ็บแล้วก็ต้องมีปัญหาแน่ๆ โอเคซอมบี้ซอมบี้โอเคสองทีร่วงครับผมซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้โหนี่ไงบาดเจ็บนิดหน่อย
Antibodies.
ต้องหา แอนตี้ไวรัสสักหน่อยหวังว่าพวกนี้
Need to find some. I hope the scavengers haven't cleaned this place out yet.
จะเก็บกู้ ซากยัง ไม่ได้จะเอาไปจนเกลี้ยงนะโอ้โหซับไวจัดอ่านไม่ทัน หาเสบียงด้านในครับผม เจอกระป๋องอะไรไม่รู้หยิบมา กำลังตรวจสอบครับผมกระป๋องเปล่าเก็บได้ปะ
Damn, it's empty.
โอเคเก็บมา นี่ครับผมโอ้โหข้างในไม่มีอะไรเลย มาโอ้โหภาพอย่างสวยครับผมเกมมือถือนะเนี่ย โอเคนี่ครับผม อันนี้เป็นแอนติบอดีเก็บมา เนี่ยผมแตะเพื่อใช้เซรุ่มแอนติบอดี
Antibodies. These will be useful later.
แอนติบอดีใช้ได้ประโยชน์เลยนี่ โอเคแตะไปครับผม เราติดเชื้อเมื่อกี้ โอเคเนี่ยผมกินแอนติบอดีละ ภารกิจต่อไปครับผมกระดาษโน้ต โอเคโน้ตอุดม หาโน้ตอุดมต่อนี่ครับผมกระดาษโน้ตอ่านสักหน่อยแล้วกัน กดไปครับผมฉันไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นข้อความนี้ไหม แต่ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยคุณได้วันนี้เป็นวันที่2แล้ว ตั้งแต่ฉันได้หลบหนี เมื่อคืนฉันนอนไม่ได้เลยเพราะทันทีที่ฉันหลับตาลงฉันก็เห็นพวกซอมบี้พังกำแพงแคมป์เข้ามาที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นฉันปวดหลังเหลือเกินฉันไม่ได้คิดว่าจะแบกกระเป๋าหนักๆนี้ได้ขนาดนี้มันทำให้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากจริงๆฉันวางปืน2กระบอก ฉันวางปืนกระบอกที่2และกระสุนจำนวนหนึ่ง ไว้ที่รางข้างบ้านมันไม่ค่อยจะดีนักแต่ก็ใช้งานได้ ฉันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ ถ้าคุณพบว่าคุณตกอยู่ในวงล้อมพวกซอมบี้ จำเอาไว้ เล็งไปที่หัวมันจะช่วยให้การจัดการซอมบี้ได้ง่ายขึ้นเยอะ จากเฮอร์เมีย โอเคครับผม ถึงใครก็ตามที่เจอจดหมายนี้มา เฮอร์เมียไหนไม่รู้ครับผมเฮอร์เมียเฮอร์ผัวหรือเปล่า มาเดินไปหาต่อครับผม นี่ไงลัง
Thanks, Hermia.
ขอบใจนะเฮอร์เมีย มาค้นหาลังนี้หรือเปล่า นี่แหละใช่เลยครับผม shotgun สภาพโทรม แล้วก็ลังกระสุนผุพัง ผ้าพันแผลแบบเรียบง่าย ไม่มีแบบยากๆอ่ะ นี่ครับผมแตะที่อาวุธปืน แตะเพื่อติดตั้งอาวุธปืน โอเค นี่ครับผม กล่องกระสุน กดไป นะครับผมเลือกกระสุนและกดใช้งาน มีกระสุนให้เลือกด้วยเหรอ
Oh, great.
โอเค
Zombies.
อ่ะ ซอมบี้ อันตราย โอเค ไป เอ้ย โอ้โห ซอมบี้มา ผมใส่กระสุน
Just don't know when to stop.
ปั้ง นี่ครับผมยิงที่หัว เจ้าพวกนี้มันมากันอะไรสักอย่างเมื่อกี้ ไม่ทันได้ดู อุ้ย โอ้โห โผล่มาต่อหน้าต่อตา มา เรื่องยิงขอให้บอกครับผม นี่ นี่ โอเค
Gunshots at the junkyard.
เสียงปืนอะไร
I can't believe this thing still works.
ไม่อยาก เชื่อเลยว่าปืนนี้มันยังใช้ได้อยู่ โอ้แต่ซับ แม่งขึ้นไวมากเลย
Slow down. Stay quiet.
ไปช้าๆเงียบเข้าไว้บางทีซอมบี้อาจจะไม่ได้ยินเรา
Maybe the zombies won't hear you.
โอเค ไปวิ่งไปครับผมเริ่มมืด มา เนี่ยผมภารกิจคือซ่อมแซมมอเตอร์ไซค์ครับผมอันนี้แสดงว่าต้องไปหามอเตอร์ไซค์ ไป เนี่ยผมกลิ้งไป โอเค ปรับสุดคอมผมก็ได้เรื่องอยู่นะ ไม่กระตุกนะ โอเคนี่ครับผม โอ้โหเราไปไม่ต้องยิงมันดีกว่าครับผมไปแบบเงียบๆอุ้ยโอ้โหมันรู้ โอ้โห ไปครับผม จะเข้าไปเลยได้ปะวะหรือว่าต้องจัดการมันก่อน โอเคผมเก็บกระสุนไว้เยอะๆแล้วกันครับผมขอซ่อมแซมมอเตอร์ไซค์ก่อน ไม่อยากใช้กระสุนเปลืองเนี่ยผมซ่อมมอเตอร์ไซค์เรียบร้อย เฮ้ยภารกิจที่1ผ่านละ โอเค ครับผม item ที่ต้องแปรรูปเพื่อใช้ในการผลิต มา ช้าโอเคไม่ช้านึกว่าช้าครับผม ถ้าเล่นครั้งแรกมันจะช้าช้านิดนึง มา นี่ครับผมเอ้าอยู่ๆมาถึงนี่เลย โอเคขับรถกันก่อนโอ้โหนึกว่าไม่ถึงศูนย์พักพิง นี่ครับผมโอ้โหมีการ spoil นิดนึงละผม spoil นิดนึงละ โอเคเนี่ยผมเล่นมาถึงตอนนี้ละ เนี่ยผมพระเอกหรือว่าตัวเราครับผม ขับรถมาเจอที่ไหนก็ไม่รู้ครับผมเป็นศูนย์อะไรสักอย่างมีทหาร โอเค หยุด โอเคยิงปืนดักกันแบบนี้เลยครับผมมา โหขับมาอย่างเท่ นี่ครับผมทหาร5คน ลุมล้อม โอเคนี่ครับผมอยู่ๆก็มาถึงนี่นี่คือศูนย์พักพิงเรเวน หากข้างนอกยังมีผู้รอดชีวิตคนใดเหลืออยู่ช่วยตอบด้วยพวกเราอยู่ที่นี่ โอเคภารกิจคือตอบคำถามของผู้คุ้มกันตัวนี้อ่ะผู้คุ้มกันมา ยอมรับคำถาม
Who's there? Show me your pass.
อะไรใครอยู่นั้นน่ะแสดงตัวออกมา กูเอง โอเค มองไปยังปลายกระบอกปืนคุณจะตอบกลับอย่างไร อย่ายิงฉันไม่ใช่ทหารใจเย็นก่อนฉันไม่ได้จะทำร้ายคุณหรอกอันนี้ดีกว่า
You certainly don't look like an attacker.
คุณก็ดูไม่เหมือนพวกนั้นจริงๆนั่นแหละ
If you want to enter the shelter, you'll have to register and get checked first.
ถ้าอยากจะเข้าศูนย์พักพิงแล้วก็ต้องลงทะเบียนและผ่าน การตรวจสอบก่อนนะ โอเคพวกนั้นก็คือพวกซอมบี้ครับผม
Come with me.
มากับฉัน สิ
I'll take you to the inspection.
ฉันจะพาคุณไปตรวจสอบเอง จะไป มาครับผม โอเค ไปกับมึงก็ไปกับมึง โอเค ตรงนี้จะไป เนี่ยผมตามหาอามิเลีย
Right here, please. We appreciate your cooperation.
เชิญตรงนี้เลยเราซาบซึ้งในความร่วมมือของคุณเป็นอย่างยิ่ง โอเค มาคุยกับนี่ก่อนอามิเลียครับผม เข้ารับการตรวจ สอบ
Welcome to the Raven Shelter.
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ศูนย์พักพิงเล
You need to be inspected and registered before you can go inside.
เวน คุณ ต้องผ่านการตรวจสอบและลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะ ได้เลย ไม่มีปัญหา เอ้า กดไม่ได้อะเอ้า อ๋อ เมื่อกี้ผมข้ามไปอ่ะ ยกเครื่องสแกนขึ้นมา
Multiple wounds.
มีแผลเต็ม เลยนี่คุณ
Were you attacked by zombies?
ถูก พวกซอมบี้โจมตีมาใช่ไหมเนี่ย
Dr. Michael, please come to the entrance.
โอเค คุณหมอไมเคิลโปรดมา
Someone is wounded.
เข้าตรงนี้ด้วยครับผม มีคนบาดเจ็บ โอ้โห โอเค นี่ครับผม ต้องไปหาหมอไมเคิลต่อ ยืน นี่ครับผม โอเค เชอรี่ปรากฏตัว ทำอะไรเนี่ย เชอรี่ โอเค มา นี่อ่ะ เชอ รี่
A new survivor?
โอเค คุณคือผู้รอดชีวิตคนใหม่นั่นเหรอ
Don't be nervous.
อย่าได้ประมาทไปเลยที่นี่คือศูนย์พักพิงเล
This is the Raven Shelter.
เวน
You're safe here.
ที่นี่คุณจะปลอดภัยดี ก็ดี ปลอดภัยดีก็ดีครับ ผม
Since this is your first time at the shelter,
เนื่องจาก นี่เป็นครั้งแรกที่คุณมาศูนย์พักพิง เรา ต้องตรวจสอบ
we need to perform a health and safety check for security purposes.
สุขภาพและความ ปลอดภัย เพื่อจุดประสงค์ในการรักษาความปลอดภัย
I hope you don't mind.
ฉันหวังว่าคุณจะไม่ว่าอะไรนะ ไม่ว่าอยู่แล้ว โอเค คุณต้องการตอบกลับถึงเชอรี่อย่างไร แน่นอน
Thank you.
โอเค ขอบคุณนะ
Oh, by the way, this is Dr.
โอ ว่าไปแล้ว นี่คุณหมอไมเคิล
Michael.
เขาจะช่วยดูแลเรื่องสุขภาพและการรักษาให้คุณ
He'll be in charge of your checkup and treatment.
ดี มา ผ่านครับผม คุยกับหมอไมเคิลต่อ level up เป็นเลเวล2แล้ว มาครับผม ภารกิจไปเรื่อยๆหวัดดีผมหมอไมเคิลนะ
Hi, I'm Dr. Michael. I manage all medical operations in the Raven Shelter.
และผมเป็นผู้ดำเนินการด้าน สุขภาพทั้งหมดในศูนย์พักพิงเลเวน ใน บางครั้ง
Sometimes I also travel to other outposts to provide medical support.
ผมก็ยังไปด่านอื่นๆเพื่อให้ความ ช่วยเหลือทางการแพทย์ผมขอดูแผลคุณหน่อย
Let me take a look at your wounds.
โอเค Let me take a look at your wound มา
Well, nothing serious, just a few scratches.
เอาล่ะ ไม่มีอะไร สาหัสมีเพียงรอยขีดข่วน
All you need is a bandage and a good night's rest.
แต่ต้องทำ แผลและนอนรับ พักผ่อนให้เพียงพอสักหน่อยสักคืนหนึ่ง ได้เลย มาตามฉันมา
Follow me. I'll find you a place to rest.
ฉันจะพาคุณไปยังที่พักเอง จัดไปหมอ โอเค นี่ครับผม เดินเข้าไปนี่ศูนย์ พักพิงเรเวน
This way.
ทางนี้ช้าลง
Slow down.
หน่อย
I'm not as young as I used to be.
ฉันไม่ได้สดเหมือนสมัยวัยรุ่นแล้วนะ โอเค บทที่2ครับผม ความหวังครั้งใหม่ โอเค
Look at this place.
ดูที่นี่สิ นึกภาพออก ใหม่
Can you believe that at first there was nothing here but a pile of rubble?
ตอนแรกไม่มี อะไรเลยนอกจากกอง ขยะ ฉันยังจำได้เลยว่า เมื่อก่อนมันเป็นอย่างไร
I still remember those days.
โอเค เดี๋ยวตัดจบแล้วกัน
Kane,
แคนเชอรีน
Sherry,
แคทเธอรีน พวกเรเวนสร้างทั้งหมดนี้เพื่อ
Catherine. The Ravens built all this and gave the shelter a new purpose.
พักพิงและสร้างเป้าหมายใหม่ มา พวกเวน
There was no farmland or pasture along the river, only wilderness.
ตอนนี้จะเป็นแค่ พื้นที่รกร้างไม่มีฟาร์มหรือทุ่งเลี้ยงสัตว์
It was Kane who led everyone to find seeds and livestock.
ตาม ริมฝั่งแม่น้ำ เคน นำขนของตามหาเมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างโอ้โห
I don't know how many all-nighters Catherine had to pull to get the signal tower and the helicopters up and running.
ฉันไม่รู้ว่าแคทเธอ รีนต้องอดหลับอดนอนกี่คืนเพื่อทำให้ หอส่งสัญญาณ และเฮลิคอปเตอร์กลับมาใช้งานได้ เธ ออาจจะพูดไม่ค่อยเยอะ
She might not talk much, but she gets stuff done.
แต่เธอทำงานให้สำเร็จลุล่วง
We even have a school that Sherry built.
โอเค เรามี ทั้งโรงเรียนและ
She's the principal and all the children adore her.
โรงเรียนที่เชอรี่ สร้างเธอเป็นครู ใหญ่เอง เด็กทุกคนก็ต่างชื่นชอบเธอ โอเค
You can stay here tonight.
คืนนี้คุณอยู่ที่นี่ได้นะ ฉันมั่นใจว่าคุณจะชอบที่นี่
I'm sure you'll love it.
โอเค ผมก็มั่นใจ บ้านสวยขนาดนี้ เนี่ยผมตามหมอไปยังศูนย์พักพิง โอเคครับผมก็ EP 1ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม โอ้โห เนื้อเรื่องน่าสนใจมาก บอกตรง โอเค เดี๋ยวต่อ EP 2กันเลยละกันนะครับสำหรับ EP 1เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมันจะนานครับผม 12 นาทีละ โอเค ไป เจอกัน EP 2